สวัสดีค่ะ นู๋ไอฟอร์ดค่ะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่สาขาพระประแดงค่ะ เจอกับน้องไออีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ แน่นอนเลยว่าเราจะต้องรีวิวรถที่เราตกแต่งแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคันด้านหลังของน้องไอคันนี้นะคะ เท่ๆแต่งแบบหล่อๆดุๆแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่นของ Ranger 4 ประตู XLT นั่นเองค่ะ คันที่เราจะรีวิวอยู่ด้านข้างคันนี้นะคะ จะเป็นรุ่นของเกียร์ออโต้นั่นเองค่ะ ราคาขายคันนี้อยู่ 92,000 บาทนะคะ มาด้วยเครื่องยนต์ 2.2 ลิตร 160 แรงม้าเลย รุ่นของ XLT เนี่ยจะถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดีอีกหนึ่งรุ่นของ Ford เราเลยนะคะ เดี๋ยวน้องไอพาชมรอบคันรถคันนี้นะคะ ว่าเราแต่งแบบไหนบ้างนะคะ คันนี้นี่เน้นเป็นแบบแนวออฟโรดนะคะ ลูกค้าที่ชอบสไตล์การแต่งแบบนี้นะคะ ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มจากด้านหน้าที่เห็นชัดๆแบบนี้เลยนะคะ กันชนหน้าเท่ๆแบบนี้นะคะ เป็นกันชนหน้างานของ Outlander นั่นเองค่ะ กันชนหน้าเหล็กเท่ๆแบบนี้นะคะ ตัวงานชิ้นนี้ของ Outlander นะคะเขาจะมาแบบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ เต็มด้านหน้าเลยค่ะ มีมาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงด้านหน้านะคะ แล้วก็กันแคลงด้านล่างเนี่ยจะทำเป็นสีแดงนะคะ ตัดกับตัวกันชนที่เป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ เท่สุดๆเลยค่ะ งานชิ้นนี้ของ Outlander นะคะ ตัวไฟตัดหมอกเนี่ยจะเป็น LED นะคะ ซึ่งเข้าเซตคู่กันมาเลยกับตัวชิ้นนี้นะคะ ก็จะมีให้มาทั้งสองด้านเลยนะคะ เป็นไฟ LED เลยนะคะสำหรับไฟตัดหมอกค่ะ ด้านหน้าเท่ๆแบบนี้แล้วนะคะ มาด้านบนกันบ้างนะคะสำหรับกระจังหน้า FORD ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าทรงนี้ก็จะเป็นทรงของ Raptor นะคะ ตัวกระจังหน้าจะมาเต็มด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ ฟอนต์ FORD ด้านหน้าค่ะ เราทำเป็นสีดำนะคะ ตัดขอบด้วยสีขาวนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟยาว LED แบบนี้เต็มช่องเลยนะคะ ตัวไฟเนี่ยก็จะเป็นสีขาวนั่นเองค่ะ สกู๊ปด้านบนนะคะ คันนี้เลือกติดตั้งเป็นสกู๊ปทรงฟิตค่ะ ตัวสกู๊ปทรงฟิตจะมาเต็มฝากระโปรงแบบนี้เลยนะคะ เราเล่นเป็น two-tone 2สีค่ะ เป็นสีขาวตัดกับตัวสีดำด้านแบบนี้นะคะ สัญลักษณ์โลโก้ของสกู๊ปหน้าทรงฟิตนะคะ ก็คันนี้เลือกติดตั้งเป็นรูปแรดนั่นเองค่ะ ตัวรูปแรดเราทำเป็นสีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย มีทั้งรูปแรดแล้วก็รูปม้านะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะว่าแบบ อยากได้เป็นรูปอะไรนะคะ เราก็จัดให้เลยค่ะสำหรับไฟหน้านะคะ อัปเกรดติดตั้งเป็นไฟหน้าของ Mustang นั่นเองค่ะ ตัวไฟหน้า Mustang นะคะ มีคลิป3คลิปแบบนี้สัญลักษณ์ของเขาเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ Daylight หรือว่าไฟส่องสว่างเวลากลางวันนั่นเองนะคะ สเต็ปไฟเลี้ยวไฟหรี่ในตัวเลยค่ะ โปรเจคเตอร์ด้านในเนี่ยจะเป็นสีแดงหรือ Red Eye ของเรานั่นเองนะคะ วงแหวนเนี่ยจะมีให้ลูกค้าเลือกนะคะ จะมีแบบวงกลมแล้วก็เป็นแบบเหลี่ยมนะคะ ซึ่งคันนี้คุณลูกค้าเลือกเป็นแบบเหลี่ยมนั่นเองค่ะ เราอัปเกรดติดตั้งให้เลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นของคันนี้นะคะ เรียกได้ว่าหล่อๆเท่ๆเลยนะคะ แต่งแบบออกแนวออฟโรดดุๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าหล่อแค่ไหนนะคะ ชุดแต่งที่คุณลูกค้าเลือกเนี่ยคุณลูกค้าเลือกเองเลยนะคะ เราติดตั้งทั้งหมดที่โชว์รูมเลยค่ะ เป็นเกรดพรีเมียมหมดเลยนะคะ ตามกันมาดูด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับด้านข้างค่ะเลือกติดตั้งเป็นคิ้วล้อแบบมีหมุดนะคะตัวหมุดเนี่ยจะเป็นหมุดสีเงินนะคะไม่ได้เจาะตัวรถของคุณลูกค้าเลยค่ะเก็บงานยิงซิลิโคนเรียบร้อยมากๆเลยตัวซิลิโคนจะเป็นสีเดียวกับตัวชิ้นงานรถเลยก็คือสีดำนั่นเองนะคะสำหรับแม็กค่ะคันนี้เลือกติดตั้งเป็นแม็กขอบ 18 นั่นเองค่ะเรามาแนวออฟโรดนะคะงานของ Oasis ค่ะแม็กสีดำเงาตัดสีแดงแบบนี้นะคะมาพร้อมกับตัวยาง Monster AT3 ค่ะขนาดยางอยู่ที่ 26560 R18 นั่นเองนะคะและก็ที่สำคัญเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะด้านหน้าออฟโรดแบบนี้แน่นอนเลยค่ะเราจัดเลยยกหน้า2นิ้วให้เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ หล่อๆไปเลยนะคะมาแนวออฟโรดแบบนี้เราต้องยกค่ะจัดยกหน้า2นิ้วไปเลย เรายกหน้า2นิ้วเข้าไปนะคะจะทำให้ตัวรถเนี่ยดูสูงขึ้นนะคะรับกับตัวกันชนหน้าเหล็กนะคะแล้วก็แม็กซ์ขอบ18นั่นเองค่ะสำหรับด้านข้างนะคะตรงแก้มด้านข้างค่ะรุ่นของ XLT เนี่ยจะเป็นสีโครเมียมนะคะเราก็ทำการติดตั้งเป็นครอบแก้มด้านข้างเข้าไปเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ 2.26 ออโต้ก็คือเป็นรุ่นของ 2.2 เกียร์ออโต้นั่นเองนะคะแล้วก็ด้านข้างนะคะติดสติกเกอร์ลายเท่ๆแบบนี้นะคะตัวสติกเกอร์เนี่ยเล่นเป็นสีดำตัดกับตัวสีแดงนะคะเป็นตัวหนังสือ Raptor แบบนี้ค่ะลายสติกเกอร์น้องไอมีให้เลือกคือเยอะมากๆเลยนะคะมากกว่า30ลายเลยค่ะคุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะตัวเบ้ารองมือเปิดประตูเนี่ยติดตั้งเป็นสีดำด้านนะคะมือเปิดประตูรุ่น XLT นะคะจะเป็นสีดำเงาค่ะ อันนี้เราก็ใส่จัดเซตให้เลยนะคะตัดกันกับตัวสีดำเงาของตัวรถนะคะลงตัวมากๆเลยค่ะ กันสาดติดตั้งให้สีด้านเลยนะคะมาพร้อมกับตัวราวหลังคาทรงสปอร์ตค่ะราวหลังคาก็จะเป็นสีดำนะคะมีให้คุณลูกค้าเลือกถึง2สีด้วยกันจะเป็นสีดำแบบนี้เท่ๆนะคะแล้วก็จะเป็นสีโครเมียมหรือว่าสีบรอนซ์เงินนั่นเองค่ะ เดี๋ยวดูด้านข้างนะคะสติกเกอร์สวยมากเลยคันนี้นะคะ และพิเศษอีก1ชิ้นนะคะเนื่องจากเราแต่งเป็นสไตล์ออฟโรดเท่ๆนะคะนี่เลยค่ะเราอัปเกรดติดตั้งให้อีก1ชิ้นนะคะคันนี้เลือกติดตั้งเป็นบันไดข้างนะคะตัวบันไดข้างตัวนี้จะเป็นบันไดข้างเหล็กเป็นทรงของ Raptor นั่นเองนะคะมาแนวออฟโรดแบบนี้เราต้องจัดให้ full option ไปเลยนะคะ ซึ่งตัวบันไดข้างตัวนี้นะคะใช้งานได้จริงเลยนะคะรองรับน้ำหนักคือ ได้ถึงรองรับน้ำหนักได้ถึงแบบ100กิโลเลยนะคะ สติกเกอร์นะคะลากยาวมาจนถึงด้านท้ายรถแบบนี้เลยนะคะมีตัวหนังสือ Ford Performance ของเราแบบนี้สีแดงเท่ๆไปนะคะแล้วก็สำหรับ roll bar ค่ะคันนี้เลือกติดตั้งเป็น roll bar เป็นงานของ Outlander อีกเช่นกันนะคะตัว roll bar ของ Outlander จะเป็น roll bar แขนยาวแบบนี้น้องไอติดตั้งให้หลายๆคันเลยนะคะสำหรับงานของ Outlander ชุดนี้ค่ะแต่คันนี้พิเศษนะคะก็จะมีตะแกรงใส่สัมภาระให้ด้วยนะคะเราติดตั้งให้พร้อมกับตัว roll bar ตัวเราติดตั้งให้พร้อมกับตัว roll bar ของ คันนี้เลยนะคะ สายลุยแบบนี้นะคะ เราก็ต้องจัดแบบนี้เลยค่ะสำหรับด้านท้ายรถนะคะ ก็จะมีติดตั้งเป็นไฟท้าย LED ค่ะ ตัวไฟท้าย LED ตัว C แบบนี้นะคะ ใช้งานได้จริงเลยนะคะ ตัวไฟก็จะเป็นแบบรมดำสีดำนะคะ ติดตั้งให้เลยสำหรับเบ้ารองมือเปิดฝาท้ายนะคะ ก็จะติดตั้งเป็นสีดำด้านมาพร้อมกับตัวดับท้ายเท่ๆแบบนี้นะคะ ป้องกันรอยขีดข่วนเวลาคุณลูกค้าใช้งานค่ะ แล้วก็ สำหรับกันชนท้ายเหล็กค่ะ กันชนท้ายเหล็กเราเลือกติดตั้งเป็นกันชนท้ายของ Outlander นะคะ ตัวงานของ Outlander ก็จับเซตคู่กันมากับตัว roll bar เลยค่ะ มาพร้อมกับตัวห่วง Omega สีแดงค่ะ เราทำการย้ายเซ็นเซอร์ถอยนะคะสำหรับรุ่น XLT มีเซ็นเซอร์ถอยให้ 4 จุดนะคะ เราเปลี่ยนกันชนท้ายมาเป็นกันชนท้ายเหล็กน้องไอก็จัดการย้ายตัวเซ็นเซอร์มาติดกับตัวกันชนท้ายเหล็กด้วยนะคะ แล้วก็พิเศษอีกหนึ่งชิ้นค่ะ เราติดตั้งเป็นกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ ตัวกล้องก็จะโชว์ด้านในตัวรถเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้ค่ะ แนวออฟโรดสายลุยแบบนี้นะคะ ไม่ควรพลาดเลย เป็นสีขาวแต่งดุๆเลยนะคะ เราเตรียมพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าแล้วค่ะ แต่งรอบคันจัดเซตแบบนี้เลยนะคะ น้องไอก็จัดให้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากแต่งแนวสไตล์ออฟโรดแบบนี้นะคะ ก็สามารถโทรติดต่อน้องไอได้เลยค่ะ 098-1152665 นะคะ ต่างจังหวัดเราก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์แล้วก็บริการส่งมอบรถให้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าบริการครบจบที่น้องไอเลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้น้องไอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ